สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับ
วันนี้ผมเข้ามาในห้องแลบ เพราะว่าเมื่อคราวก่อนนี้ ได้เรียนท่านผู้ชมไว้แล้วว่าเราจะมาดูว่า ในที่นี้มีเครื่องไม้เครื่องมือมีอะไรบ้างและผู้ซึ่งจะตรวจสอบอัญมณี มีวิธีการอย่างไร ท่านอาจารย์ท่านก็ พาเรามาที่นี่ แล้วก็จะได้บอกว่า ท่านผู้ใดที่จะมาอธิบาย จะมาสาธิตให้ดูว่ามีการตรวจสอบอย่างไรด้วยเครื่องมือสมัยใหม่ ในแลบแห่งนี้นะครับ
ครับเรามีผู้เชี่ยวชาญในด้านการตรวจสอบอัญมณีหลายท่าน แต่สำหรับวันนี้จะแนะนำให้รู้จักกับดร.พรสวัสดิ์นะฮะกับ อาจารย์วิราวันสองท่านที่จะเป็นคนช่วยในการอธิบายครับ
ที่อาจารย์ศักดา แนะนำไว้ผมแนะนำอีกทีนะครับนี่คือดร.พรสวัสดิ์วัฒนกูลครับ ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญสถาบันวิจัยและพัฒนาอัญมณีและเครื่องประดับแห่งชาติ ของท่านยาวหน่อยนะครับ
ครับทวนอีกทีจำได้ไหม
ต้องอ่านสิครับ จะทำอะไรครับ
วันนี้จะพามาดูการ
เริ่มต้นนะฮะเริ่มต้น
เรืองแสง UV ค่ะ
ถ้าเราจะ
เบื้องต้น เวลาเราได้ตัวอย่างมานะคะ ก็คือว่าเรามีตัวอย่างเนี่ยเป็นทับทิมหมด แต่เราอยากจะมาดูค่ะ
4 เม็ดเนี่ยนะฮะ ครับ
ก็มีสีต่างๆกันทับทิมนี่สีแดงนะคะ
คือที่ก็ ให้ทายว่าใครชอบ
ท่านช
ไม่ทายก็
เม็ดไหน
อบเม็ดไหนคะ
เราเลือกแล้วไงเมื่อกี้เนี่ย
4 เม็ดนี่นะฮะ
ฮะ
ทุกคนเลือกเม็ดนี้
เม็ดขวาสุดนะ
ขวาสุดเนี่ยอยากจะถามว่า จริงไม่จริงที่ว่าอันนี้เป็นอันที่ดีที่สุดนะฮะ
ก่อนอื่นนะคะเราก็จะมีการตรวจเบื้องต้นนะคะ
อันนี้ก็ ครับครับ
เราก็มาดูว่าการเรืองแสง UV เนี่ยทั้งหมดเนี่ยเป็นยังไงเราก็มาดูทั้ง4เม็ดเนี่ยนะคะเราก็จะเอามา ดูการเรืองแสง
เขี่ยเข้าไปที่แสงอุลตราไวโอเลตนะฮะ
ค่ะ ค่ะ นะคะ ก็จะพบว่ามีสี
ก็เม็ดที่ผมเลือกไว้ดีที่สุดนะฮะสว่างโล่เลยเห็นไหมฮะดี
สว่างโร่เลยค่ะ นะคะ จากนั้นเราก็จะมาไขให้ท่านทราบนะคะ
ครับ
ไหนเม็ดแรกครับเม็ดแรกอันไหน
นะฮะ
เม็ดแรกเนี่ยนะคะ จะเรืองแสงน้อยมากนะคะซึ่งเป็นทับทิมจากแหล่งประเทศไทยนะคะ
เกือบไม่เห็นนะ
อ๋อเบิก
เนื่องจากว่ามีเหล็กเป็นองค์ประกอบอยู่บ้างซึ่งจะลดการเรืองแสงลง
ครับ ครับ
นะคะถัดมาเนี่ยเป็นทับทิมจากแหล่งพม่าค่ะคาดว่าจะเป็น
เรืองแสงมากหน่อยครับ
แหล่ง มองชูนะคะก็เรืองแสงเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง
ครับ
เม็ดนี้เห็นเรืองแสงสว่างขึ้นนะคะ
ครับ
คือมาจากแหล่งพม่าเช่นเดียวกันค่ะ
ครับ
จากการที่เราดูว่าเรืองแสงได้มากน้อยต่างกันเนี่ยอยู่ที่การกำเนิดทางธรณีวิทยาด้วยนะคะ
ครับ
การที่เรืองแสงมากทั้ง2เม็ดของพม่าเนี่ยเป็นการเรืองแสงซึ่งเกิดเนื่องจากการแปรสภาพค่ะเกิดจากหิน
เกิดจากธรรมชาติ
ธรรมชาติกับหินแปรนะคะ
เกิดจากธรรมชาติครับ
ครับ
แล้วโครงผลึกก็เกิดความ เค้นขึ้นนะคะก็เลยเรืองแสง
ครับ
ทีนี้เม็ดนี้ค่ะเรืองแสงมากเลย
ก็ดีใช่ไหม
ดีค่ะแต่ว่าเป็นการเรืองแสงจากการที่ใส่ธาตุเข้าไป คือธาตุโครเมียม
ฮะ
เนื่องจากว่าเป็นสิ่งที่มนุษย์ทำขึ้นตกลงเม็ดนี้ก็เป็นทับทิม
ปลอมนะฮะ
สังเคราะห์ค่ะ
อ๋อ
เช่นเดียวกับ เวลาสังเคราะห์นี่ก็จะได้มาเป็นแท่งแบบนี้นะคะ
นี่แหละฮะ
แท่งทับทิม
อันนี้ทับทิมแล้วครับ
ค่ะแท่งทับทิมสังเคราะห์ค่ะ
โอ้โห
สังเคราะห์นะฮะ
สังเคราะห์ค่ะ นะคะ
มีเรืองแสงไหมฮะถ้าเข้าไปข้างใน
ถ้าเราอยากจะลองตรวจดูนะคะเราก็ลองใส่
ฮะ
นี่เข้าไปก็จะเห็นว่าเรืองแสงโร่เหมือนกัน
อ๋อครับ ครับครับ
นะคะ
ครับ
เรืองแสงโร่เหมือนกันออกมาตรงนี้
ครับ โอ้นี่ถ้าผมเป็นนักท่องเที่ยวนะฮะเขาขายเม็ดผมเลือกเม็ดนี้เขาก็
สบายมาก
เรียกว่าโอ้โห ราคาแพงเลย
แต่อันนี้เป็นการตรวจเบื้องต้นเท่านั้นเอง
เอาละ
ครับ
นะคะ
ครับนี่เบื้องต้น
เรายังต้องใช้เครื่องมือขั้นสูงอีกในการดูรายละเอียด
เครื่องมือที่ว่าตั้ง อะไร8 ล้านหรืออะไรทั้งหมด ที่นี่เครื่องมือทั้งหมดกี่สิบล้านล่ะครับเนี่ย
ประมาณ35 ล้าน ครับ
เครื่องมือที่ใช้อยู่ในแลบเนี่ย35 ล้าน
ครับ
นะฮะ
ครับเสร็จจากเบื้องต้นทีนี้ก็ไปอันที่สองครับ ตอนนี้เรามาอีกโต๊ะหนึ่งนะครับโต๊ะนี้ก็ผู้ที่จะแนะนำก็คือคุณวิลาวัณย์อติชาติยืนอยู่นี่แล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญสถาบันวิจัยและพัฒนาอัญมณีและเครื่องประดับแห่งชาติยาวเหมือนกันนะครับ จุดนี้ทำอะไรครับ
ค่ะ หลังจากที่เราตรวจด้วยเครื่องมือพื้นฐานเพื่อจะดูว่าเป็นชนิดอะไรแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
อันนี้เราก็จะมาดูลักษณะภายในพลอยโดยใช้ กล้องกำลังขยายสูง
ครับ
ซึ่งมีกำลังขยายได้ถึงเป็น 70 ถึง 100 เท่า กำลังขยายซึ่งเราจะสามารถดูลักษณะภายในพลอยนี้เราจะเรียกว่าเราดูมลทินภายในพลอย
มนทิน
ครับ
นะคะมลทินคำว่ามลทินนี้ฟังแล้ว ก็ไม่ค่อย
Impurity อะไรนะฮะครับ
นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยภาษาไทยเนี่ยเราจะเรียกสิ่งซึ่งแปลกปลอมหรือว่าซึ่งแสดงความเป็นธรรมชาติความเป็นของปลอมนี่ว่ามลทิน
เออ
เพราะฉะนั้นเราต้องแยกออกว่ามลทินนั้นเป็นมลทินของธรรมชาติหรือว่าเป็นมลทินของปลอมนะคะ
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นอย่างตัวอย่างที่อยู่ภายใต้กล้องอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของมรกต
อ๋อครับครับ
นะคะ จะเป็นมรกตจากแหล่ง บราซิล
จากบราซิล
ทราบได้
จากบราซิล
ทราบได้ยังไงครับ
การที่จะตอบว่าเป็นมรกตจากแหล่งไหนก็
ครับ
มันก็จะ ใช้ลักษณะหรือชนิดของมลทินภายใน มรกตจากแหล่งนั้นนะคะ
อ๋อ ฮะฮะ
ยกตัวอย่างเช่นถ้าเราเจอมรกตเราเจอมลทินของแร่ชนิดหนึ่ง ซึ่งแร่ชนิดนั้นเนี่ยเราจะพบอยู่ทั่วบ่อยเสมอ
อ๋อเออใช่ครับ
เราก็จะได้ว่าเป็นจากแหล่งนั้น
ครับ
ค่ะ
ครับ ทีนี้ ส่องกล้องดูแล้วมาปรากฏที่จอนี่แหละครับ
ค่ะก็จะมาปรากฏที่จอเดี๋ยวนะคะแอบ
ดูที่ตาโน่นก็ได้ใช่ไหม
ได้ค่ะจากอย่างนี้นะคะเราก็จะมองแล้วเราก็ ใช้กำลังขยายสูง
ครับ
ปรับ เพื่อที่จะให้มองชัดเราก็จะมองเห็นลักษณะของ มลทินภายใน
ครับ
มรกตเม็ดนี้
ครับ
ซึ่งเราจะเห็นเป็นผลึกสีดำ อันนี้นะคะ
ครับ
อันนี้เรียกมลทินเหรอฮะ
ค่ะก็เป็นมลทินผลึกแร่
อ๋อ
คือเป็นอีกแร่หนึ่ง
ครับ
ซึ่งอยู่ใน พลอยชนิดมรกต
อ่า
มลทินผลึกแร่นี่ก็จะมียกตัวอย่างเช่นอาจจะมีมลทินผลึกแร่ที่เป็นไมก้า ผลึกแร่ที่เป็นแร่โครไมต์หรืออื่นๆ
อันนี้อะไรครับ
นะคะอันนี้เนี่ยจากลักษณะ รูปร่างของผลึกแร่ในนี้อาจจะเป็นผลึกแร่โครไมต์
ใช่
ซึ่งอยู่ในมรกต ของแหล่งนี้นะคะ
อ๋อครับ ครับ
แต่การที่เราจะสรุปว่ามันเป็นแร่ผลึกแร่อะไรชัดเจนเนี่ยเราดูจากลักษณะรูปร่างแต่เราจะต้องทำการวิเคราะห์สนับสนุนด้วยเครื่องมือระดับสูงที่เรียกว่าเครื่องมือลามานสเปกโตรมิเตอร์
อ๋อ มีอีก
รามานนี่เป็นคนคิดเป็นแขก
ใช่ค่ะ
โอ้รามาน
ใช่ใช่อาจารย์รู้จัก
โอ้รามาน
ใช่ไหม
เป็นคนที่คิด
แล้วเวลาพูดต้องทำงี้
เลเซอร์
อ่า
ด้วย
ใช่แล้ว
เหมือนกัน
รามาน
เครื่องก็จะเขย่าเหมือนกัน
อ๋อเครื่องก็รามานเหมือนกัน
ค่ะ นะคะก็จะสนับสนุนผล
ถ้าหากว่า
อันนี้อีกทีหนึ่ง
มันมีมลทินมากก็ราคาตกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
แต่คราวนี้มันก็จะยากนิดนึงตรงที่ว่าพอมีมลทินน้อย
ครับ
ไม่มีมลทินมาให้เราเห็นใช่ไหมคะ คราวนี้เราก็จะสรุปยากเหมือนกันว่าจริงหรือปลอมใช่ไหมคะ
อ๋อ อ๋อ ครับ
เราก็จะมีเครื่องมือระดับสูง
ดูไปอีก
อื่นๆอีก
แหม
ที่จะสนับสนุนผลการตรวจของเราได้อย่างถูกต้อง
โอ้ละเอียดมากนะครับ
ค่ะ
คือรู้แหล่งด้วยนะครับ
ครับ
แล้วรู้ถึงว่าคุณสมบัติเป็นอย่างไร
ครับ
ค่ะ
คุณภาพมีขนาดไหน
ค่ะ
ที่ตกใจมากคือไม่มีเลย แหมนี่ปลอมแล้วจริงเดี๋ยวต้อง
ถ้าไม่มีเลยนี่ปลอมแน่ใช่ไหม
ไม่ยังไม่จำเป็นค่ะเราจะ
ไม่แน่
ไม่ได้เป็น
ต้องไปตรวจด้วยเครื่องมืออื่นๆอีกต่อไปเพื่อที่จะคือการตรวจพลอยเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเป็นของที่ใช้ประสบการณ์อย่างเดียวนะคะทุกอย่างที่เราทำอยู่ทุกวันนี้เราขึ้นอยู่กับขบวนการทางวิทยาศาสตร์เราใช้วิทยาศาสตร์เข้ามาตัดสินเราไม่ใช่ว่าจะซีซัวว่ามั่วอะไรอย่างนี้นะคะอาจารย์เราจะมีขั้นตอนการตรวจโดยใช้เครื่องมือ ระดับสูงทางวิทยาศาสตร์
ตอนนี้เราไปดูที่อื่นอีก
ทั้งหมด
เอา
ค่ะ
เอาละครับ ที่นี่ทำอะไรครับ
เครื่องมืออันนี้เป็นเครื่องมือขั้นสูงนะคะ เครื่องมือนี้เรียกว่าเครื่องมือ UV Visible แล้วก็ Near IR ก็คือว่า ใช้ลำแสงเหนือม่วงมองเห็นได้แล้วก็ใกล้อินฟราเรด
ครับ
นะคะพร้อมเลยนะคะ
เพื่ออะไรครับ
เพื่อตรวจสอบกระบวนการเกิดสีในพลอย ว่าสีเนี่ยเป็นของที่ทำขึ้นเองหรือว่า เป็นสีที่จากของแท้หรือว่าของเทียมนะคะหรือบอกว่าเป็นสีที่ได้รับการปรับปรุงคุณภาพมาหรือเปล่า
อ๋อครับแต่นี่สำคัญ
นะคะเผามาหรือเปล่า
คือมี
สำคัญ
การเสริมแต่งขึ้นมาให้มันดูดีขึ้น
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่เครื่องนี้จะรู้ ว่าอันนี้ ตกแต่งหรือเปล่า
ครับ
อันนี้ธรรมชาติหรือเปล่าจะอยู่ตรงนี้
ทำไงครับ
เป็นเครื่องมือขั้นสูงอันหนึ่งนะคะตัวอย่างน้องก็จะเอาตัวอย่างใส่เข้าไปข้างในค่ะ
ครับ
จากนั้นก็จะมีการใช้ลำแสงดังกล่าวเนี่ยนะคะ
ครับ
ผ่านไปที่ตัวอย่างของอัญมณีนะคะพลอยนั้นซึ่งตัวอย่างนี้ก็จะเป็นการแบบการดูดกลืนแสงหรือว่าการให้แสงส่องผ่านนะคะ ก็จะเห็น ภาพซึ่งเป็นลักษณะเป็นกราฟออกมา
พอเป็นกราฟขึ้นมาเลย
ค่ะก็แสดงการดูดกลืนแสงในช่วงคลื่นต่างๆ
ครับ
ซึ่ง การแสดงการดูดกลืนเนี่ยทำให้เราทราบกระบวนการที่เกิด ในพลอยนั้นนะคะถ้าเป็นกระบวนการของธรรมชาติหรือเป็นกระบวนการซึ่งเราได้ปรับปรุงคุณภาพขึ้นไป
อ๋อ ครับ ครับ
สำหรับตัวอย่างอันนี้แหละครับ
ตัวอย่างนี้เป็นตัวอย่างมรกตใช่ไหมคะเป็นมรกตของแท้ค่ะ
แท้ไหม
ดูจากกราฟนะคะ
อ่า อ่า
มีของเทียมซึ่งเราเปรียบเทียบกัน
อ๋อ
ได้ด้วยค่ะเป็นของสังเคราะห์นะคะเทียมหรือสังเคราะห์
ครับ
อ๋อก็ไปอ่านว่า
จะให้ทำสีที่แตกต่างกันให้เห็น นี่ค่ะสีแดงนี่เป็นของ สังเคราะห์นะคะแล้วก็สีเขียวเนี่ยเป็นของแท้ค่ะ
อ๋อครับครับ
เป็นของแท้
ของธรรมชาติค่ะ
ครับ
นี่เครื่องของผู้ชายนะครับ
อันนี้รามัน
ค่ะ
รามันนะฮะ
ครับ
เครื่องนี้ค่ะคือเครื่องมือที่เรียกว่า Raman Spectroscope
ครับทำอะไรบ้างครับ
เครื่องมือนี้นะคะเราสามารถจะใช้ตรวจสอบอัญมณีได้หลายแบบนะคะ กรณีนี้ก็คืออัญมณีชนิดเดียวกัน ตัวอย่างนี้ก็คือมีสีแดงทั้งสามสี
ครับ
อัญมณีต่างชนิดกันค่ะขอโทษค่ะ หรือว่าเป็นชนิดเดียวกันเราจะตรวจสอบได้ด้วยเครื่องมือนี้นะคะ
ครับอยากจะรู้ว่า3 เม็ดเนี่ย มาจากที่เดียวกัน
เป็นอัญมณีชนิดใดนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าอาจจะบอกได้ว่า มาจากแหล่งใดนะคะ
ครับ
แล้วก็ จะดูมลทินได้ด้วยว่ามลทินแร่ที่อยู่ภายในอัญมณีที่ได้เห็น
ครับ
เมื่อสักครู่นี้ค่ะว่าเป็นอย่างไรเป็นชนิดใด
ก็ปรากฏในจอคอมพิวเตอร์ตามเดิมนะครับ
ค่ะเราผ่านกล้องขยายนะคะไมโครสโคปนะคะเพื่อจะได้ยิงลงไปตรงจุดที่เราต้องการ
ครับ
แสงที่ยิงนี่นะคะเป็นแสงเลเซอร์นะคะเป็นการดูการ
ครับ
scatter นะคะการกระเจิงไปนะคะของสาร ซึ่ง ในแต่ละชนิดเนี่ยก็จะมี pattern หรือว่ารูปแบบนะคะของการ กระเจิงไปเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะกระจัดกระจายไป ต้องใช้เวลาสักครู่หนึ่งค่ะ
อ๋อครับครับ
ซึ่งช่วงนี้เนี่ยเราเปิดไฟด้วยนะคะซึ่งอาจจะมีรังสีคอสมิกนะคะเข้ามารบกวนบ้างแต่ว่าก็สามารถจะเห็น
เราใช้แสงเลเซอร์ยิงเข้าไปนะฮะ
ค่ะแสงเลเซอร์หลอดชนิดสีเขียวค่ะ
ครับ
จะเห็นได้จาก ที่ส่องผ่านลงมาในกล้องนะคะ ตัวอย่างนี้นะคะเราจะเก็บเป็น library หรือว่าเป็นห้องสมุดของเราไว้ว่าเป็นพลอยชนิดใดนะคะจากนั้น เจ้าหน้าที่ก็จะ ค้นหานะคะ ว่ารูปแบบอย่างนี้น่าจะเป็นพลอย ชนิดที่เรียกชื่อว่าอะไร นะคะ เป็นการเปรียบเทียบ จนจะได้ pattern ที่เหมือนกันรูปแบบที่เหมือนกันชนิดเดียวกัน เราจะเขียนชื่อออกไปนะคะว่า ทัวมาลีนใช่หรือเปล่าบางทีเราทราบเพราะว่าเราเป็นนักแร่นะคะเราก็จะถามไปแล้วเขาจะขึ้น
ครับ
pattern มานะคะชนิด rubellite ลองถามดู
เราถามเขาก็ตอบแหละครับ น่าดีมากเครื่องนี้
ถามในที่นี้ก็หมายถึงว่า
ครับแล้วกด
เราบอกค่ะแล้วเขาจะไปค้นหามาให้ เครื่องมือนี้นะคะเป็นเครื่องมือซึ่งมีชื่อว่า Fourier Transform Infrared นะคะใช้ตรวจสอบชนิดของพลอยนะคะตรวจสอบลักษณะรูปแบบของการดูดกลืนหรือว่าการส่งผ่านของแสงเนี่ยว่าเป็นพลอยแท้หรือพลอยสังเคราะห์นะคะสามารถจะบอกแหล่งที่มาได้ด้วยแล้วก็ตรวจสอบชนิดของสารพวก พอลิเมอร์หรือสารอินทรีย์นะคะที่เติมลงไปในพลอยบางชนิดเช่นในมรกตหรือในหยกค่ะ เครื่องมือนี้นะคะเป็นเครื่องมือตรวจ การนำความร้อนนะคะเราใช้ตรวจเพชรนะคะตรวจค่าการนำความร้อนซึ่งเพชรเนี่ยจะมีค่าการนำความร้อนซึ่งสูงมากนะคะ ในกรณีนี้ก็ทางร้านต่างๆเนี่ยก็จะใช้ส่วนใหญ่นะคะเมื่อเราจิ้มลงไปในสิ่งที่ไม่ใช่เพชรนะคะก็จะตีอยู่ในสเกลสีแดงเนี่ยนะคะ ถ้าเป็นสิ่งที่เป็นเพชรนะคะเราก็จะทดสอบก่อนว่าเพชรนะเราจะตีให้ถึงสีเขียว ทีนี้พอเราได้ตัวอย่างมานะคะหรือว่าได้แหวนมาสักวงหนึ่งแล้วก็จะตรวจว่าพลอยสีขาวๆใสๆเนี่ยเป็นเพชรหรือเปล่าพอจิ้มลงไปเม็ดแรกก็ถึงในบริเวณซึ่งสีเขียวนี้ก็คือเพชรค่ะ ดูเม็ดเล็กด้วยนะคะ นี่ในบางกรณีเราอาจจะไปชน โลหะนะคะก็จะนำได้สูงเหมือนกัน กรณีนี้เป็นโลหะค่ะโลหะก็นำความร้อนได้สูง เครื่องนี้เป็นเครื่องทำใบรายงานผลการตรวจสอบนะคะ
คือออกประกาศนียบัตร
ออกประกาศนียบัตรถูกต้อง
ว่าอันนี้มีคุณสมบัติอย่างไรบ้าง
มีคุณสมบัติอย่างไรและผลที่เราตรวจสอบนี่เป็นอย่างไรบ้าง
ฮะ ครับ
นะคะ
แล้วเราจะออกให้ มีรูปด้วยนะฮะ
มีรูปค่ะมีรูปประกอบค่ะแล้วก็มีคุณสมบัติแล้วก็ สัดส่วนของอัญมณีนั้นชัดแจ้งค่ะ
รายละเอียดบอกหมดเลยทีเดียว
รายละเอียดบอกหมดค่ะว่าได้รับการ เพิ่มคุณภาพโดยความร้อนมาไหมเป็นของแท้หรือว่าเป็นของที่สังเคราะห์มา
แล้วผู้ซึ่งเป็นลูกค้ามานี่ก็มาที่นี่
ก็มาที่นี่ค่ะมาขอรับบริการได้ที่นี่ค่ะ
อ๋อที่นี่แหละครับ
เปิดทุกวัน
แหมดีมากครับ
ครับ
อันนี้รู้สึกทันสมัยมากเพราะว่าปลอมไม่ได้
ยกเว้นวันสุดสัปดาห์นะคะ
พิมพ์จากคอมพิวเตอร์เลยนะฮะครับ
อันเมื่อกี้ก็เสร็จแล้วค่ะ
ครับ
แล้วเราก็จะมีการลงนามโดยนักอัญมณีของเรานะคะ
เราได้ดูมาหมดแล้วนะฮะเครื่องไม้เครื่องมือนี่โอ้โหมากมาย ราคา เท่าไหร่ฮะหลายสิบล้าน
35 ล้าน
ครับ เป็นเครื่องมือที่ทันสมัยมากนะอาจารย์
ครับทันสมัยที่สุดแห่งหนึ่งของโลกครับ
นี่นะฮะ
ครับ
ครับอยู่ที่นี่เอง
คือมาตรฐานเนี่ยนะครับ คือมาตรฐานเดียวกับ สถานที่ซึ่งเป็นสถาบันวิจัยและตรวจสอบ
ของสวิตเซอร์แลนด์หรือของนิวยอร์ก
เหมือนกัน ของสวิตเซอร์แลนด์เหมือนกัน
ครับ แล้วยังมีผู้เชี่ยวชาญที่มีความสามารถสูงประจำ ที่สถาบันนี้เพื่อทำการตรวจสอบอัญมณีให้คำปรึกษา
เป็นอันว่าเชื่อแน่ครับเชื่อถือได้ครับ
เชื่อถือได้ครับ
ผมได้ยินว่าดร.พยมท่านก็มาเหมือนกันเลยฮะ
ครับท่านมาเป็นที่ปรึกษาของสถาบันครับ
อ๋อ
ท่านนั่นนะผู้เริ่มต้นเลยนะ
ครับ
เริ่มต้นในเรื่องนี้เลยดร.พยมอารัญญกานนท์
ครับ ครับ
นะครับ เครื่องไม้เครื่องมือที่ท่านได้เห็นทั้งหมดเนี่ยนะครับ ก็ มองเห็นแล้วว่า เราสามารถตรวจสอบได้ว่าไอ้นี่เป็นของทำขึ้น หรืออันนี้เป็นของธรรมชาติ
ครับ
นอกจากนี้เรายังรู้ว่า มาจากแหล่งไหน
ครับ
นี่มาจากนู่นโมโกะ
ครับ
จากพม่าอันนี้มาจากเมืองกาญ
ครับ
จากบ่อพลอยอันนี้มาจากบ่อเวน ที่บ่อไร่
เผาหรือไม่
นะฮะ
ก็รู้เผาหรือไม่ก็รู้
พวกนั้นเขาเรียกว่าทำขึ้นไงเพราะสมัยใหม่เดี๋ยวนี้เนี่ย
ใช่
ถ้ามันจะใส
ครับ
มันใส่โพลิเมอร์เข้าไป
ครับ
ทำให้ใสขึ้นมาเลยทีเดียว
ทำให้สีสวยก็เอาไปหุง
เอาสีสวยเป็นหุงแล้วยังใส่สีเข้าไปได้ด้วยเดี๋ยวนี้
ครับครับ
ถ้ามีอะไรที่มันมีรอยที่แตกแยก
ครับ
สามารถจะเอากาวตราช้างใส่เข้าไป <laughs> เดี๋ยวนี้ทำได้ถึงขนาดนี้เพราะฉะนั้นเราถึงจำเป็นที่จะต้อง
ครับ
มีสถาบันที่วิจัยและตรวจสอบ
ครับ
ว่าสิ่งนี้มีคุณสมบัติเป็นอย่างไรอย่างไร
ครับ
มีรายละเอียดบอกเพื่อจะได้ออกเป็น certificate
ครับ
ออกเป็นใบประกาศนียบัตรให้แก่ ลูกค้าแล้วเขาก็จะได้นำเอาไปแสดงต่อผู้ที่มาซื้อ
ครับ
เป็นการรับประกันอีกทีหนึ่งว่าไอ้นี่ของแท้ เป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เลย คราวนี้ทำยังไงนะครับ ผู้ลูกค้าที่มาเนี่ย เขาจะต้องเสียค่าบริการไหม
ก็เสียพอสมควรแต่ก็ถูกกับต่างประเทศมากครับ
อ่า
เพราะสถาบันของเราเป็นองค์กรอิสระที่ไม่แสวงหากำไร
นั่น
ครับ
เพราะฉะนั้น
อ่า
ผมว่า ท่านที่อยู่ในวงการธุรกิจอัญมณีเนี่ยฮะไม่ต้องส่งไปตรวจสอบที่ต่างประเทศมาที่นี่เท่านั้นแหละครับเพราะว่ามีมาตรฐานอย่างเดียวกันอย่างที่ต่างประเทศที่ท่านเชื่อถือ
ครับ
และที่นี่ก็เป็นที่เชื่อถือของต่างประเทศ
ครับ
เช่นเดียวกันครับอย่าลืมมาใช้บริการนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ